อยากสร้างแบรนด์สินค้าของตัวเองแต่ติดตรงที่ว่าทุนมันจำกัด อยากไปเอาของจีนเนี่ยเนี่ยมาแต่ติดตรงที่ว่าเงินมันน้อยแก้ยังไง คลิปนี้โค้ชบีจะเล่าให้ฟัง การไปจีนจริง ๆ ไม่ต้องใช้ทุนเยอะนะครับ คุณสามารถผลิตเป็นของแบรนด์ตัวคุณเองได้เลยโค้ชบีนั้นเนี่ยสามารถพาคุณไปที่โรงงานพาไปร้านส่งนะครับตีตาแบรนด์ตัวเองได้เลยโค้ชบียกตัวอย่างลูกศิษย์โค้ชบีอยู่คนหนึ่งแล้วกันนะครับยังเรียนหนังสืออยู่เลยนะครับปี สาม ปี สี่ ตอนแรกนั้นเนี่ยเขามาเรียน TikTok กับโค้ชบีก่อนครับแล้วในคอร์ส TikTok ของโค้ชบีนั้นเนี่ยก็สอนให้เป็นนายหน้าเพื่อ test ตลาด test สินค้าก่อนแล้วเขาก็ทำตามที่โค้ชบีสอนครับแล้วปรากฏว่าเขาไปเจอตัวติดอยู่ตัวหนึ่งครับนั่นก็คือตู้กับข้าวแล้วหลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนแนวเลยครับจากการที่ตอนแรกเป็นนายหน้า TikTok ขายมั่วๆไปพอรู้แล้วว่าเอ้ยพอเขาทำคลิปรีวิวตู้กับข้าวแล้วคนสนใจเยอะเขาก็เปลี่ยนทิศทางช่องเลยครับกลายมาเป็นโฟกัสที่เครื่องครัวและตู้กับข้าวครับเชื่อไหมครับว่าเขาก็ค่อยๆได้รายได้จากการขายเครื่องครัวเขามากขึ้นมากขึ้นและสุดท้ายเขาตัดสินใจไปจีนกับโค้ชบีไปซื้ออุปกรณ์เครื่องครัวถ้วยไหกะละมังหม้อแล้วตีตาแบรนด์ตัวเองและเอามาขายเป็นเครื่องครัวแบรนด์ตัวเองเลยครับเขามีเงินทุนแค่หลักหมื่นต้นๆเท่านั้นเองครับเขาก็ไปซื้อมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วก็เอามาทดลองขายเฮ้ยพออันนั้นขายดีก็ค่อยสั่งตามหลังครับกลับมาสั่งที่เมืองไทยนี่แหละครับบางคนไปกับโค้ชบีเชื่อไหมครับไม่ได้ไปสั่งของเลยนะครับไปแค่ขอ contact จากร้านค้าจีนไปขอ WeChat เขาคนจีนเขาขายของกันผ่าน WeChat พอเวลาคุณ add WeChat เขาแล้วคุณก็เอาคลิปใน WeChat เขาเอารูปใน WeChat เขาเอามายิง ad test ขายเอามาทำคอนเทนต์หรือไม่ก็ซื้อมาแค่อย่างละอันครับเอามาอัดคลิปขายพอมีออเดอร์เขาค่อยทัก WeChat เขาไปสั่งตามหลังโค้ชบีมีบริการนำสินค้าเข้าให้คุณแบบเบ็ดเสร็จอยู่แล้วครับคุณนั่งเฉยๆรออยู่บ้านห้าวันของเข้ามาถึงคุณแล้วครับแล้วคุณก็ค่อยขายของตอนหลังพอคุณเริ่มมีออเดอร์มากคุณก็ตีตาเป็นของแบรนด์ตัวเองเลยนี่แหละครับการสร้างแบรนด์ตัวเองมันเริ่มต้นจากการไม่ต้องใช้ทุนเยอะการไปจีนมันไม่ต้องใช้ทุนเยอะถ้าคุณอยากทำแบบนี้มากับโค้ชบีโค้ชบีสอนคุณตรงๆเลยและที่สำคัญนะครับไม่ต้องมาถามโค้ชบีนะว่าจะพาไปดูอันนั้นไหมจะพาไปดูอันนี้ไหมกลัวไปแล้วไม่ตรงจุดกับที่ตัวเองอยากดูโค้ชบีมีไกด์สี่สิบคนพอไปถึงโค้ชบีแจกไกด์ครอบครัวละหนึ่งคนเพราะฉะนั้นคุณเดินส่วนตัวไม่เดินปนกับลูกทัวร์คนอื่นเลยคุณอยากดูอะไรคุณก็ไปดูส่วนตัวคุณเลยเพราะฉะนั้นตรงจุดแน่นอนกับสิ่งที่คุณต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับมีบริการนำเข้าให้คุณเสร็จสรรพเคลียร์ให้คุณหมดทุกอย่างคุณนั่งเฉยๆรอของถึงบ้านได้เลยไม่ต้องใช้ทุนเยอะแล้วในอนาคตต่อยอดเป็นแบรนด์คุณได้เองเลยครับถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเรื่องการไปทริปจีนกับโค้ชบีได้เลยรอบต่อไปเดินทาง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้ สี่ วันกับ สาม คืนช้าหมดแน่นอนครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์